โอมือชอเปอร์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปปลูกข้าวกันนะคะ
เราจะไปปลูกข้าวกันนะคะ ทุกคน เราจะไปปลูกข้าว ข้าวไร่หรือว่าข้าวนา
ข้าวนาค่ะ
ข้าวนาค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปนะคะ
ใช่ค่ะ
เวลานี้จะเป็นมื้อเที่ยง ไม่ใช่ มื้อบ่ายแล้ว ช่วงบ่ายแล้วนะคะ แต่ว่าเรากลับมากินข้าวที่บ้านเนาะ เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปทำงานต่อ
ใช่ค่ะ เราไปทำงานต่อ
ใช่ ข้างหลังคือพี่สาวนะคะ นี่ค่ะ เราก็เดินทางกันไปค่ะทุกคน บรรยากาศข้างล่างก็ประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นนาของอีกเจ้าหนึ่งนะคะ เขาไม่ได้ปลูกข้าววันนี้นะ เขาจะปลูกอีกที่หนึ่งนะคะ คนละเจ้ากัน ช่วงนี้หญ้ารกมาก <laughs> อันนี้น้องสาวสุดสวยของเรานะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อชาลอตนะคะ
ชื่อชาลอตจ้ะทุกคน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
นี่ค่ะ แล้วก็มาเดินทางกันไปสามคนนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหน้านะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศระหว่างที่เราเดินทางไปนะคะ นี่จะเป็นนาขั้นบันไดนะคะ น้ำดีมากทุกคนช่วงหน้าฝนนะคะ นี่เลย ใสมาก ส่วนนี้ก็จะขุ่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างบนเขาปลูกข้าวกันนะคะ ร่องน้ำจ้า ส่วนพี่ๆคนอื่นนะคะ เขาก็กำลังเดินทางไปเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อยู่โน่นนะคะ เราก็จะเดินไปตรงนี้เลย วันนี้มาทำงานกี่คนคะ
20 กว่าคนค่ะ
20 กว่าคน ถือว่าเยอะอยู่ใช่ไหม เยอะอยู่เนาะ นี่แหละค่ะ ส่วนข้างหน้านะคะ ทุกคนจะเป็นต้นกล้าของข้าวนะคะ โอ้โห น้ำเยอะมาก เต็มร่องน้ำเลยนะคะ ทุกคน อีกหน่อยก็ล้นแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นทางที่เราต้องข้ามไปจ้า เวลาไปทำงานช่วงนี้นะคะ ทุกคน ตัวทากเยอะนะคะ ก็เลยต้องใส่รองเท้าบูทไปนะคะ เพื่อที่เวลาเดินทางจะได้สะดวกนะคะ เพราะมันลื่นทุกที่เลยทุกคน เพราะมันแฉะนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกลำโพงค่ะ จะอยู่ระหว่างรั้วนะคะ เขาปลูกไว้เพื่อทำรั้วจริงๆเลย เพราะว่าข้างบนจะเป็นบ้านของชาวบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นของเสาวรสนะคะ ยอดจ้า แล้วนะ คุณนาก็กำลังทำงานอยู่นะคะ ทำคันนาอยู่ตรงโน้นทุกคน ส่วนข้างล่างสุดก็จะเป็นลำห้วยนะคะ ธรรมชาติมากๆเลย โอเคค่ะ เราก็เดินกันต่อเลยนะคะ บรรยากาศช่วงนี้คือร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียวทุกคน นี่ และถอดเสื้อนี่ นึกแล้วเนอะ <laughs> ทุกคน ถามเขานะคะว่ามีทางไปหรือเปล่า นี่ค่ะ ข้างหน้าโน้นนะคะ ตรงโน้นจะเป็นที่ถอนต้นกล้าของเราเมื่อกี้นะคะ เมื่อเช้าต้องบอกว่าเมื่อเช้า นี่ก็ถ้าเดินตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึง ขอเดินในนี่เลยนะคะ ร่องน้ำเลยจ้ะทุกคน น้ำดีมาก ล้นจนแบบว่าดินสไลด์ตรงนี้เลยนะคะ ในดาเลนน่าไม่อยากละ ทักทายกล้องหน่อยจ้า ตามชาลอตไปจ้ะทุกคน มันจะเต้นอะไรนึง อินเตยกวนสเตงอะไรเต้ย <laughs> น้องก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคุณน้าเขาปลูกข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวโพดดอยเนาะตรงนี้นะ ไม่ใช่หญ้าอะไรนะคะ ทุกคนนี่คือต้นข้าวโพดนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นต้นกล้าของข้าวนะคะ เห็นร่องสีน้ำตาลอยู่ตรงโน้นก็คือลำห้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือที่หว่านต้นกล้าของนาที่เราไปทำกันนะคะ เมื่อเช้าเราก็มาถอนต้นกล้าตรงนี้นะคะ พอช่วงบ่ายมาปุ๊บเขาก็จะปลูก เขากลัวไม่เสร็จนะคะ แต่เจ้าของบอกว่าวันนี้ไม่น่าจะเสร็จนะคะ น่าจะเสร็จพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้ก็ทำให้ได้เท่าที่ทำได้นะคะ เขาก็ไปช่วยกันหลายๆคนเลยค่ะ เจ้าของอยู่โน่นนะคะ ทุกคน เจ้าของทำงานแล้วนะคะ ส่วนเราก็เพิ่งมาถึง เสียงเบานิดนึง <laughs> เอามือหนูคุยเขายะ เราคุยกันแล้วเนี่ยปะ แล้วขอเล่นปะแล้วกันเนาะ แต่คุยแล้วใช่ไหมเนาะ นี่ก็ปลูกข้าวฝั่งโน้นนะคะ แล้วก็โยนต้นกล้าฝั่งนี้พอดีเลยนะคะ นาที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นนาขั้นบันไดจ้ะทุกคน เขาทำแบบว่า แบบเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ นี่ นาขั้นบันไดของจริงเลยนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีมาก ส่วนอะไรนะ ร่องน้ำนี่คือมันขุ่นเป็นปกตินะคะ เพราะว่าช่วงฤดูฝนแล้วก็เขาทำนากันด้วยนะคะ นี่เลยจ้า ร่องน้ำบ้านน้องแพทจ้า มีต้นอะไรนะ น้องปะก้อถูดีแหละ ปะก้อถูดีแหละ คือทีโบ ต้นบอนเนาะต้นบอน ต้นบอนใช่ต้นบอน <laughs> ลืมชื่อ ทุกคนนี่เลยค่ะ บรรยากาศนาขั้นบันไดนะคะ อันนี้คือเราอยู่ข้างล่างสุดนะคะ มันก็เลยเห็นได้แค่นี้นะคะ ถ้าเราอยู่มุมสูงกว่านี้นะคะ มันจะเป็นนาขั้นบันไดแบบเป็นขั้นๆเลยสวยมาก ยิ่งช่วงที่แบบว่า ต้นข้าวเขียวขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมาก แล้วก็ ช่วงฤดูข้าวออกรวงข้าวสีเหลืองโคตรสวยเลยทุกคนแบบว่าเต็มตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าเราต้องอยู่มุมนนนะถ่ายลงมาจะสวยมาก แต่ตอนนี้คือเราอยู่ข้างล่างเนาะมันก็เลยเห็นได้แค่นี้นะคะ ส่วนอันนั้นก็คือรถไถนาบ้านน้องแพทนะคะ เป็นรถไถนาเดินตามนะคะ น้ำดีมากทุกคนนี่ ร่องน้ำกำลังไหลเลยนะคะ ไปจ้าเดี๋ยวเราจะไปปลูกข้าวกันแล้วนอนเลยจะไม่ยาละ รอพี่นะ นี่ก็จะเป็นผ้ายางกันฝนนะคะ ทุกคนช่วงนี้ฤดูฝนคือต้องเอาติดตัวตลอดเลยอย่างเช่นของน้องแพทนี่คือคาดเอวไว้เลยนะคะ แล้วก็เดินทางไปปลูกข้าวกันค่ะ น้ำคือดีมากๆเลย อาตาฟันโซคานะดูนะ เลสตาบุยกันดีแล้วเนี่ย โชว์ต้นกล้าหน่อยจ้า <laughs> อันนี้คือจะไปโยนต้นกล้านะคะ ทำงานแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะทุกคน ช่วยกันขยันขันแข็งกันมากๆเลยนะคะ สามัคคีกันดีมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการปลูกข้าวบนดอยนะคะ จะเป็นการปลูกข้าวแบบ เดินหน้านะคะ ทุกคนไม่ใช่ปลูกข้าวแบบถอยหลังนะคะนี่พี่สาวสวยมากเลยค่ะ พี่สาวทั้งสองคนเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศการปลูกข้าวนะคะ เป็นนาขั้นบันไดที่สวยมาก นี่ก็รถไถนากำลังไถนาจ้ะทุกคนกำลังดำนาอยู่นะคะ ช่วยกัน2-3 คนจ้า ตัดมาที่ตรงนี้นะคะกำลังปลูกข้าวกันค่ะ ส่วนเราก็ปลูกแปลงนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็เลยมานั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยต่อ นี่แหละค่ะ วิธีการปลูก บรรยากาศการปลูกก็ประมาณนี้เลยค่ะ ลงแขกช่วยกันหลายๆคนแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแพทจะขอปลูกข้าวก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวงานไม่เดินนะคะ โอเคจ้า บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ